ข่าวต่อไปก็หลอกลวงเหมือนกันนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีหนุ่มคนหนึ่งอ้างว่าเป็นปลัดจังหวัดครับแล้วก็ใส่ชุดข้าราชการไปเบ่งร้านอาหารขอกินอยู่ฟรีสุดท้ายพอเรื่องแดงถูกจับตัวได้หนุ่มรายนี้อ้างว่าที่ทำไปเพราะอยากมีเพื่อนครับ เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเล่าว่านายเสริมศักดิ์อ้างตัวเป็นปลัดจังหวัดสมุทรปราการแต่ย้ายมาทำงานที่อยุธยายังหาที่พักไม่ได้ก็เลยมากินฟรีอยู่ฟรีที่ร้าน ในทุกๆเช้านะครับเจ้าตัวจะแต่งเครื่องแบบออกไปทำงานแล้วก็กลับมาช่วงค่ำๆแล้วก็ยังให้ทางร้านซักชุดข้าราชการให้ด้วย ด้วยความสงสัยและแปลกใจนะครับก็เลยแจ้งปลัดอำเภอให้มาตรวจสอบสุดท้ายทราบว่าเป็นปลัดปลอมครับจึงถูกคุมตัวไปดำเนินคดี นายเสริมศักดิ์สารภาพว่าชอบแต่งกายเครื่องแบบข้าราชการเพราะเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยมักจะมีคนนับหน้าถือตาในสังคมแล้วก็มีเพื่อนเยอะจึงแต่งตัวแบบนี้ครับ